พระวิญญาณนะคะในฐานะที่เป็นพระผู้ช่วยอัศจรรย์ คำว่า พระผู้เร้าโลม ซึ่งเป็นคำที่ใช้เรียกองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์นั้นสามารถแปลได้หลายอย่าง ตามแต่ละบทบาทตามแต่ละหน้าที่ต่างๆของพระองค์ บทบาทและหน้าที่ประการหนึ่งก็คือการที่พระองค์เป็นพระผู้ช่วย ข้าพเจ้าไม่เคยคิดเลยว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเป็นบุคคลที่สามของพระเจ้าทรงเป็นพระผู้ช่วยส่วนตัวของข้าพเจ้า บอกได้เลยว่าข้าพเจ้าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ต้องการความช่วยเหลือมากมาย แต่ข้าพเจ้าคิดว่า คุณคิดว่าคุณเคยร้องขอความช่วยเหลือไหม ไม่เลย อย่างที่ข้าพเจ้าเคยเล่าให้ฟังหลายต่อหลายครั้งว่าว่าสิ่งที่ ข้าพเจ้ามักจะทำก็คือพยายามพยายามและพยายาม เพราะข้าพเจ้ามีความเย่อหยิ่ง มีความดื้อรั้น และก็มีความมุ่งมั่น ที่จะต้องทำทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกำลังของตนเอง ข้าพเจ้าจึงไม่ได้ถ่อมใจที่จะเข้ามาทูลขอรับความช่วยเหลือจากพระเจ้า ข้าพเจ้าไม่รู้จักวิธีขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับเรื่องธรรมดาธรรมดาที่มันเกิดขึ้น ในชีวิตประจำวัน เช่น เรื่องของการทำผม หรือการจัดเตรียมบ้านให้พร้อมเมื่อมีคนนั้นคนนี้มา ข้าพเจ้าเคยคิดว่า เราซึ่งเป็นผู้เชื่อสามารถร้องขอความช่วยเหลือจากพระเจ้าก็เฉพาะตอนที่เรานั้นตกอยู่ในสถานการณ์ที่มันเกินกำลังแล้วเกินความสามารถของเราเท่านั้นแล้ว ข้าพเจ้าเคยคิดว่า พระเจ้าพระบิดาผู้สถิตในสวรรค์ ทรงสนใจที่จะช่วยเหลือเราเฉพาะในเรื่องของปัญหาหนักๆขณะที่เรารู้สึกว่าเราจนตรอกเท่านั้น ข้าพเจ้าเคยเข้าใจผิดอย่างนั้นมาโดยตลอด ข้าพเจ้าบอกไม่ถูกเลยว่าความสัมพันธ์ส่วนตัวของข้าพเจ้ากับพระเจ้าเปลี่ยนไปอย่างมากมายเพียงใดเมื่อข้าพเจ้าได้พบค้นพบและก็เข้าใจว่า พระเจ้านั้นทรงสนพระทัยแล้วก็ห่วงใยเราแม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆแม้ในเรื่องที่เป็นเรื่องปลีกย่อยทุกอย่างในชีวิตของเรา ข้าพเจ้าถึงกับช็อกเมื่อรู้ว่า พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะช่วยเหลือข้าพเจ้าในทุกเรื่อง ในชีวิต และทุกครั้งที่ข้าพเจ้ารู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง ก็เป็นเพราะว่าข้าพเจ้าไม่ได้ทูลขอความช่วยเหลือจากพระเจ้านั่นเอง เราทุกคนรู้ว่าบางครั้งจะมีนักอธิษฐานวิงวอนคอยอธิษฐานทูลขอให้พระเจ้าทรงช่วยเหลือในสถานการณ์ของเราเพราะเราไม่สามารถหรือเราไม่รู้ว่าจะอธิษฐานขอยังไง แต่บางเวลาเราเองนี่แหละก็ต้องรับผิดชอบต่อชีวิตของตัวเราเอง ทำไมพระเจ้าไม่ทรงช่วยเราไปเลย เมื่อเห็นว่าเรากำลังต้องการความช่วยเหลือล่ะ เพราะพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระองค์ทรงเป็นสุภาพบุรุษ พระองค์จะไม่ทรงเข้ามายุ่งเกี่ยวในชีวิตส่วนตัวของเรา ถ้าเราไม่ทูลเชิญพระองค์ค่ะ พระองค์จะไม่ทรงพังประตูเข้ามา แต่จะทรงรอคอย ให้เรานี่แหละทูลขอพระองค์ก่อน แล้วจึงเสด็จเข้ามาควบคุมสถานการณ์ พระเจ้า ต้องการสอนข้าพเจ้าว่า พระเจ้าทรงประสงค์ที่จะช่วยเหลือข้าพเจ้าแม้กระทั่งในเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวันส่วนตัว เช่น การจัดผมให้ได้อย่างที่ข้าพเจ้าต้องการ ครั้งหนึ่งก่อนที่ข้าพเจ้าจะออกไปสอนพระคัมภีร์ ข้าพเจ้ารู้สึกหงุดหงิดมากกับการพยายามจัดผมที่มันงอ นะให้มันเข้ารูปเข้ารอยจนข้าพเจ้าเกือบจะเอาแปรงเนี่ยฟาดหัวตัวเองเข้าให้แล้ว เรียกได้ว่าข้าพเจ้ากำลังโกรธตัวเองแบบโกรธจัดเลย คุณรู้ไหมว่าซาตานน่ะมันชอบสถานการณ์หรือเหตุการณ์แบบนี้มากๆ คุณรู้ไหมว่าซาตานน่ะมันมีความสุขแค่ไหนที่ได้เห็นคนที่แบบเป็นผู้ใหญ่แล้วคนหนึ่ง โกรธจนเหมือนเหมือนกับเอาแปรงหวีผมเนี่ยอยากจะฟาดหัวตัวเองเพราะว่าจัดทรงผมไม่ได้อย่างที่ต้องการสักที คุณรู้ไหมว่า มีศัตรูที่รู้สึกตื่นเต้นดีใจแค่ไหนที่ได้เห็นคริสเตียนดื้อรั้น คริสเตียนหัวดื้อ แล้วก็ถือตัว จนไม่ยอมทูลขอให้พระเจ้าเข้ามามีส่วนร่วมเพื่อจะช่วยเหลือเขา ศัตรูมันชอบมากนะคนแบบนั้น เพราะไอ้เจ้าความหยิ่งและการไม่รู้ของข้าพเจ้ามันทำให้ตกเป็นเหยื่อของมารอยู่ตลอดเวลา แต่ในครั้งนี้พระเจ้าทรงมุ่งหมายไว้แล้วว่าจะต้องสอนบทเรียนนี้ให้แก่ข้าพเจ้าให้ได้ เมื่อความพยายามอย่างอื่นมันล้มเหลวหมดแล้วข้าพเจ้ารู้สึกจนตรอกแล้วก็ยอมแพ้จนต้องเอ่ยปากอธิษฐานออกมาว่า พระองค์เจ้าข้า พระองค์ตรัสว่า เราไม่มีเพราะเราไม่ได้ขอ ดังนั้น ลูกขอพระองค์ช่วย จัดให้เจ้าเส้นผมของลูกเนี่ยมันเข้าที่เข้าทางด้วยเถิด ในพระนามของพระเยซูอาเมน แล้วข้าพเจ้าก็พยายามอีกครั้งหนึ่ง เครื่องดัดอันเดิม เส้นผมเดิมๆแล้วก็วิธีการแบบเดิม ข้าพเจ้าใส่ผมเข้าไป ในเครื่องดัดนั้นแล้วก็ดึงกลับมาด้านหลังแล้วก็ม้วนเข้าไปดึงเครื่องออก นั่นไงม้วนงออย่างสวยงามเลยทีเดียว คุณบางคนอาจจะคิดว่า เรื่องแบบนี้มันไร้สาระไปหน่อยนะแต่มันก็มีประเด็นสำคัญ บางครั้งชีวิตเรา มันต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้เราตระหนักว่า ถ้าพระเจ้าไม่ได้เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องช่วยเหลือเรา ก็คงทำอะไรไม่ได้เลย คุณคงยังไม่เคยถึงกับต้องเอาแปรงมาโขกหัวตัวเอง แต่คุณอาจจะเคยเจอกับสถานการณ์ที่ทำให้คุณน่ะ คิดจะทำอะไรที่มันหนักกว่านั้น หรืออันตรายยิ่งกว่านั้นก็ได้ บางคนน่ะอาจจะต้องตกตกต่ำจนสุดขีดชีวิต กว่าที่จะยอมละทิ้งไอ้เจ้าความเย่อหยิ่งความโกรธ และความดื้อรั้น ดื้อแพ่งของตนเอง แล้วถึงจะมาทูลขอให้พระเจ้าก็มามีส่วนส่วนร่วมหรือส่วนเกี่ยวข้องในชีวิต เรื่องการจัดผมที่ข้าพเจ้ายกตัวอย่างเนี่ย ก็เพื่อจะสะท้อนให้เห็นว่าตอนนั้นข้าพเจ้ารู้สึกท้อแท้แค่ไหน ที่ไม่สามารถทำอะไรให้มันเป็นอย่างใจ ไม่ว่าจะพยายามอย่างหนักเพียงใด การที่ข้าพเจ้าอ้างว่า ข้าพเจ้ามีความเชื่อมากแค่ไหน ก็คงไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลง คนรอบข้าง ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองหรือลูกๆหรือตัวข้าพเจ้าเองได้ แต่ผ่านทางประสบการณ์ในเรื่องไอ้เจ้าเส้นผมในวันนั้น ทำให้ข้าพเจ้าได้รับบทเรียนว่า ความหวังอันเดียวที่ทำให้ชีวิตข้าพเจ้าก้าวหน้าไปได้ก็คือการทูลขอให้พระเจ้าทรงเข้ามาช่วยเหลือนั่นก็คือการตอนที่ข้าพเจ้าเริ่มตระหนักถึงการทรงสถิตของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในชีวิต ทั้งในฐานะที่พระองค์ทรงเป็นเพื่อน เป็นดั่งที่ปรึกษา เป็นพระผู้ช่วย เป็นผู้อธิษฐานเผื่อ เป็นทนายที่คอยแก้ต่าง และเป็นผู้ทรงเสริมกำลัง และเป็นผู้ที่ประทับยืนอยู่เคียงข้างพี่น้องขาวันนี้ พี่น้องอาจจะดูว่ามันเป็นเรื่อง ไร้สาระมากๆเลยกับเรื่องที่ยกตัวอย่างมา แต่ข้าพเจ้าอยากหนุนใจว่า พระองค์ทรงใส่ใจท่าน พระองค์ปรารถนาที่จะให้ท่านร้องทูลขอต้องจำไว้นะคะว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์พระองค์ทรงสุภาพ พระองค์สุภาพบุรุษ พระองค์จะไม่เข้ามาไม่บุ่มบ่ามเข้ามา จนกว่าเราจะร้องทูลขอความช่วยเหลือจากพระองค์ค่ะวันนี้ค่ำคืนนี้พี่น้องมีเรื่องใด ที่ทุกข์ใจอยู่หรือเปล่าคะวันนี้พี่น้องลองดูค่ะ ขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า ลดอัตราลดความเย่อหยิ่งท่านลงปัญหาที่ท่านดูเหมือนว่ามันไร้สาระมันเล็กน้อยแต่ท่านลองดูค่ะ ขอจากพระเจ้าท่านจะเห็นว่าความวุ่นวายใจนั้นมันจะหายไปทันทีนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะสวัสดีค่ะ
อาเมน